ดูมันหมุนเนี่ยคือเซิร์ฟตอนนี้แบบคนมันรีรหัสกันเยอะมากนะครับก็เลยทำให้แบบเซิร์ฟเน่าตอนนี้ครับ
ギアフォースなら負けねえ。
สวัสดีทุกคนด้วยอย่างเป็นทางการนะครับอันนี้ผมอยู่ในเพจ PDN Gaming นะครับแล้วก็อยู่รหัสหลักผมเนี่ยมีเพชรไปเยอะมันเป็นเพชรแจก มันแจกกี่เพชรนะ300กว่าเพชรอะทุกคนใช่ปะมันแจก300กว่าเพชรใช่ปะคือตอนนี้มีแบบว่า ทุกคนน่ะผู้คนท่านผู้ชมที่รับดูอยู่น่ารักทุกคนนะครับกำลังดูอยู่ประมาณ300,000 คนนะครับตอนเนี้ยเยอะมากนะครับ ผมอยู่เป็นเพื่อนได้เรียนเช้าขอบคุณมากนะครับผมนะเองก็น่ารักไปนะครับผมนะว่าแล้วก็ขอสักอึกก่อนละกันนะครับเติมพลังน้ำท่อมก่อนพลังใบครับผมหยอกๆครับพี่ แจก350อ่ะมันแจก350เพชรนะครับ คือผมเนี่ยจะให้มันได้450โดยการที่ผมจะเติมบัตรแดงเข้าไป1อันนะครับเติม ตอนนี้คือมันมีทางเขาเรียกว่าอะไรนะใบการันตีลูฟี่อยู่ใบการันตีลูฟี่มันมีตัวใหม่มานะคือเป็นไคโด EX ไคโด EX เนี่ยคือเป็นเก่าแล้ว แล้วก็ตัวใหม่มาก็คือเป็นลูฟี่ EX ตัวใหม่ที่มันสามารถแปลงได้เป็น2ร่างนะที่กำลังฮิตกันเลยกำลังแบบ กำลังร้องกันใหญ่เลยตอนนี้นะฮะ300,000ทิปใช่ครับพี่ คนดู300,000ทิปตอนนี้อ่ะเนี่ยคือตอนนี้เซิร์ฟมันกระตุกมาก ถามว่าทำไมสาเหตุกระตุกครับผมนะสาเหตุกระตุกเพราะว่าคนมารีรหัสกันเยอะอ่ะใบนี้เห็นไหมครับผมนะใบนี้อัตราโชว์ drop rate มันก็เหมือนกันนะครับก็คือ 0.2 เหมือนกันนะครับก็คือเกลือเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมชายผู้เป็น ราชาเจ้าแห่งโจรชายผู้ฝันจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดมังคีดีลูฟี่ 0.2% นะครับผมนะก็คือเป็นตัว EX นั่นเองนะครับ เติม1ทีเนี่ยใช้849 บาทนะ849 บาท ซึ่งถ้าหากว่าเติม1ทีจะได้1ใบแล้วถ้าหากว่ามันมีให้เติม100ใบนะครับ ง่ายๆเลยคุณก็เอา849เนี่ยไปคูณ100มันก็แค่นั้นเองครับมันก็คือเป็นเงินที่คุณจะต้องเติมเสียให้เขานะครับผมนะซึ่งมันไม่เยอะนะ คูณ100ก็ 84,900 แค่นั้นนะครับในการที่จะ ได้100ใบนี้มาแต่ผมจะเป็นหนูทดลองให้ก็คือ1ใบพอนะครับเติมให้1ใบ แปรงฟันบนกับแปรงฟันล่างของครับ เติมไปเลย100,000โอนตังมาครับเดี๋ยวเติมให้ดูครับพี่ครับงามไส้โอเคผมทำการซื้อก่อนนะครับขออนุญาตกดซื้อก่อน เดี๋ยวให้ดูครับผมนะ ขอออกคลิปหน่อยละกันครับผมนะแย่แค่ ตอนนี้อัดคลิปไปประมาณ2 นาทีแล้วนะครับ ยังหมุนอยู่เลยทุกคนดูดิ ผมกดเติมยังหมุนอยู่เลยนะสงสัยจะมีคนเติมตังค์เยอะนะทุกคนครับ มันคือเกมแนวไหนเนี่ยการซื้อถูกยกเลิกผมยังไม่ได้กดเติมคือมันก็ยกเลิกให้ผมแล้วนะครับผมนะอันนี้งามไส้ครับเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบกดใหม่อีกรอบนะ เงินมางานเดินใช่ฮะแค่โอนตังมา 80,000 มึงทำหน้าเลือดครับผมนะ 80,000 มึงมันหน้าเลือดใช่ฮะ ซื้อมาเดี๋ยวดูดิ ดูนะพี่ดิวสวัสดีพี่ดิวครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมไม่อ่านเม้นต์ขอโทษเลยนะถ้าแบบไม่หวัดดีอะไรเงี้ยผมอัดคลิปอยู่ไงพี่ ในที่สุดก็ได้ออกคลิปแม่งเอาง่ายๆนะแม่งแบบ3 นาทีแล้วเนี่ยกูยังไม่ได้เปิดเลยครับ10 ใบขอเป็นแนวทางหน่อยโอนตังมานี่ไงได้เรียบร้อยแล้วครับผมนะอันนี้โอเค โอเคอันนี้ซื้อได้แน่ๆ849หักตังค์ในบัญชีกูแน่ๆนะครับอันนี้ ซื้อละ มันจะเหลือ99นะครับ เหลือ99เหลือ99ใบละโอเค มา ดูมันหมุนเนี่ยคือเซิร์ฟตอนนี้แบบคนมันรีรหัสกันเยอะมากนะครับ ก็เลยทำให้แบบเซิร์ฟเน่าตอนนี้ครับ คลิป5 นาทีแล้วแต่ผมน่าจะตัดเหลือประมาณ4 นาทีได้อยู่ นะครับ โอเครับไปละ เฮ้ย ดูดิ หมุนฟรี5 ครั้งช่างมันหมุนฟรี10 ครั้งช่างมันนะครับไม่ต้องใส่ใจ ไปต่อเลยดูผมกดอยู่เนี่ย อ่ะ โอ้ดูดิโคตรกระตุกเลยทุกคน เนี่ยตั๋ว1 ครั้งนะครับ เขาบอกว่ากด5 ครั้งมันจะได้3 RD คืออะไรอ่ะเนี่ยคือได้ลูฟี่1 ตัวเหรอ ใช่ปะ บอกผมทีทุกคน แต่มันก็ โอกาส 0.2 เหมือนเดิมนะครับการ์ดใบนี้มันแค่ไม่เสียเพชรในการเปิด หมุน10 ครั้งใช้การ์ด1ใบเนี่ยก็คือหมุน10 ครั้งนะครับ เร็วอยู่ถือว่าเยี่ยม มากี่ตัวครับมา3ก็คือคูณ5 แต้มมันจะไปแลกได้อ๋อมันเป็นแต้มไปแลกได้ขอบคุณครับ อันนี้คือไม่ได้แน่นอนนะ 27 GR เน่านะอันนี้เกลือนะครับเป็นการ์ดแดงก็ถามว่าควรเปิดไหมมันได้ภูแดงภูทองมาครับ ถ้ามันได้ลูฟี่เลยก็คือแบบกูร้ายแม่งยันช้าเลยทุกคนนะครับ แบงกี้มาครับ ต้องเป็นสายหมัดใช่ไหมฮะ ลูฟี่ไม่น่ามา มีกระตุกกระตุกเลยทุกคนดูดิ กูนึกว่าลูฟี่จะออกว่าออกแน่ๆเลยลูฟี่กับตันคูโรมา บอดอันนี้น่าจะบอดอันนี้เสียตังค์ฟรี849อันนี้ความจริงครับ เสียตังค์ฟรีจริงๆครับโอเคได้หมัดมาแต่ไม่ใช่ลูฟี่ครับผมนะไม่น่าใช่แน่นอน เป็นรุจิครับผมนะรุจิ CP0 ครับไอเฮียเอ้ย
こそが最強の手だ。
อันนี้เกลือเห็นไหมคืออันเนี้ย เป็นอุทาหรณ์ละกันใครที่จะคิดจะซื้อบัตรแดงนะครับใบแรกมาก็จะได้มานี้นะครับ ก็ได้นี้ฉลองมา5อันเพื่อแลกของเหรอ ก็คือเราต้องเติมเพื่อ ต้องเติม 80K จะได้การันตี1ตัวอ๋อ 84,900 นะครับโอเค เข้าใจละนะครับขอบคุณมากที่ให้คำแนะนำครับ จี๊ด นะครับผม 849ก็คือฟรีไปนะครับอันนี้ก็คือแบบ เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนนะครับผมนะไอ้สัตว์นะครับ อ่ะ แล้ว มันไม่มีการันตีนะตัวลูฟี่นี้คือคนเปิดได้ก็คือดวงเท่านั้นนะรหัสหลักผม เอา800กูคืนมาในใจคิดอย่างนั้นอยู่พี่ในใจคิดอย่างนั้นอยู่ ในใจผมคิดอย่างนั้นอยู่แต่ว่า เราต้องปล่อยวางรู้จักปล่อยวางพี่ชาย นะเรารู้จักปล่อยวางนะ
よっしゃ、行くぞ。
เกลือครับ พอครับผมนะอันนี้บังมา หูหนวดขาวมาครับชิโร่ฮิเงะครับ เชี่ย ถ้าได้นะแบบ ถ้าไม่ได้กูต้องทำยังไงวะกูจะต้องแบบทำตัวยังไงวะถึงจะแบบ ให้คู่ควรกับว่าได้
よっしゃ、行くぞ。
เนี่ยคือขาวเลยครับเกลือไปครับ เชี่ย100เพชรแล้วนะครับ เน่าครับเพราะว่าเน่าครับโอ้โหเย็ดแม่เฮียเน่าจัด แดกโคล่ากันให้อิ่มครับ อย่าพิมพ์คำหยาบนะครับอย่าพิมพ์คำหยาบนะขอแบน15 ทีนะ
よっしゃ、行くぞ。
โอ้โห
燃えてきた。
เฮ้ยจินเบย์เอ้ย จินเบย์70ครับ เน่าเน่าจริงเน่าจริงเหลือ5 ทีครับ รหัสหลักรหัสหลัก
よっしゃ、行くぞ。
โอ้โห ทองทองหน่อย
燃えてきた。
22 เกียร์ครับ
行くか。
คูแดงน่าจะเน่าอันนี้ ลดแรงด้วยครับ
俺様。
ขอตัวหนึ่งเฮ้ยเฮีย หุ้ยคินเนมอน กล้าบอกรับแดงครับ อีก4 ทีครับ ลบคลิปก่อนกดอัดคลิปไปเมื่อกี้ ถึงกับกระตุกครับถึงกับกระตุก
よっしゃ、行くぞ。
แต่คือเขาบอก32 GR ก็ยังมีสิทธิ์ไม่ได้นะทุกคนบอกเลย
燃えてきた。
27ไอ้เหี้ยเอ้ยภูแดงอันนี้นะฮะ เอ้ยภูทองว่ะ27แต่ไม่น่าได้ตัวเนี้ย โลมาครับ
手も足も出せねえぞ。
เดาว่าเป็น เฮ้ยเบบี้ไฟมาครับ
おもちゃじゃ満足できないみたいね。
เบบี้ไฟมาครับไม่เคยมีครับตัวนี้ในรหัสหลัก นามิ เฮเมโปครับ เกเรก็มาครับผมดอนคีครับ น่าจะหมดครับ ไม่น่ามาครับ
行くぞ。
โลมาอีกหนึ่งครับ
手も足も出せねえぞ。
หมดอูรุสครับนับกับปีศาจครับ เย็ดแม่
確かめさせてもらおうか。
ギアフォースなら負けねえ。
ห้องตายครับผมนะ
奴をぶった切る。
โซโลเดโรซ่าครับ
これでいこう。
มึงเห็นหน้ากูเมื่อกี้ทุกคนเห็นหน้ากูเมื่อกี้ปะ ทุกคนเห็นหน้ากูเมื่อกี้ปะ เห็นหน้ากูเมื่อกี้ปะ สัตว์เอ้ยเกือบลั่นแล้วเฮียเกือบกรีดแล้วเมื่อกี้ เกือบกรีดแล้วอ่ะ เกือบกรีดแล้ว เธอมาหลอกให้รักเอ้ย เอี้ยอกไอเอ้ยอ่ะ อกไอเอ้ยอ่ะ มาสามมาหนึ่งจบครับ โอ้ยอย่างน้อยขอสักตัวเว้ย อุ้ยเป็นรหัสหลักที่เกลือมาก อุ้ย
よっしゃ、行くぞ。
ไปเปิดไคโดก็ได้ อุ้ยอาลองมา เฮีย ลูฟี่ถือดาบมาครับ รหัสหลักครับ ไคโดมาตัวนึงครับ3เพชรขอไคโดกันครับ3เพชรขอไคโดกันครับ ทีหนึ่งครับถ้าได้ไคโด3เพชรผมไปเปิดลูฟี่ต่อ
よっしゃ、行くぞ。
โหดำปีครับ ไคโดหัวเขียวอีนะฮะ เอ้ย ไฮโดหัวเขียวอีครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ได้ครับ รหัสหลักรหัสหลัก ขอไคโดตัวหนึ่งรหัสหลักครับ3 ปี3 ปีฉลอง3 ปีไคโด1ตัวรหัสหลัก
よっしゃ、行くぞ。燃えてきた。よし、行くか。手も足も出せねえぞ。
เซงโงคุมาครับ
よく来たな、海のクズども。
ได้คลิปเหรอครับพี่ รหัสหลัก
覚
โย่ซามูไร
ぞ。
คามูซาลี
おもちゃじゃ満足できないみたい。
หมดครับ รหัสหลักทำกันอย่างนี้ครับ เพชรฟรีครับเพชรฟรีของจริงครับอันนี้ คือเพชรฟรีจริงๆนะครับ โอ้โห ทุกคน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  ทุกคน ทุกคนผมถามหน่อย การ์ดดำมันไม่ใช่150หรอ การ์ดดำมัน450หรอ โอ้โห45 ครั้ง เฮ้ยบ้าหรือเปล่า ใครโดน1ตัวเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยใครโดน1ตัวใช้กี่เพชรเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ใช้เพชรเท่าไหร่วะน่ะใครโดนตัวนึงอ่ะ เย็ดแม่ เหี้ยแทบเลิกเลย แม่มาคูณ3มาขอบคุณครับโอ้ตกใจเลยพี่ โอ้โห โอ้โหขอบคุณมากพี่โอ๊ตขอบคุณมาก รหัสหลักเกลือครับไม่รู้จะได้ลงคลิปนี้ไหมครับ แต่จบคลิปรหัสหลักครับไอ้สัส